สปอยยาวมังงะวันพีช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม การเสียชีวิตของบุคคลสำคัญ วีนาซิจูโร่ถูกกระทืบจมดิน และกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางสู้สุดชีวิต สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม และผมนั้นสามารถรับประกันได้เลยว่าตอนนี้เดือดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นตอนที่สำคัญ เป็นการประกาศสิ่งที่สำคัญเลยล่ะในเรื่องวันพีชนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายที่ชลมุนชุลเกสุดๆเลยในตอนนี้โอเค เพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ และไปรับชมความสนุกความมันของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม กันเลยดีกว่าโดยสำหรับชื่อตอนอย่างเป็นทางการของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม นั้นจะชื่อตอนว่าจนตรอก โดยเริ่มตอนมานั้นจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับไอตอนช่วงท้ายนี่แหละที่เราเห็นว่านะครับเซนต์มาคัชมาร์ทนั้นเนี่ยที่กำลังไปปิดนะครับหรือว่าทำลายนะครับแมลงสื่อสารที่เผยภาพไปทั่วโลกนะครับแต่ปรากฏว่าได้เห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันอยู่เหนือตาตนเองขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นการเฉลยแหละครับว่าเป็นหัวนะครับของดรเวก้าพังนะครับใครจำกันได้ดรเวก้าพังก่อนหน้านี้หัวมันจะยาวๆใช่ไหมซึ่งเวก้าพังนั้นตัดหัวของตัวเองออกมานะครับคือตัดสมองของตัวเองออกมานั่นแหละและเอาไปใส่นะครับในแทงน้ำอีกทั้งยังมีการกำกับแหละครับว่าภาพนั้นค่อนข้างตลกเหมือนกันเพราะว่าเห็นผมนะครับของเวก้าพังเนี่ยยังติดอยู่ที่สมองอยู่เลยเซนมาคัสมาร์ทที่เห็นสิ่งนี้นะครับถึงกับพูดออกมาและสิ่งนี้เนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่แม้ว่าเจ้านั่นจะตายไปแล้วงั้นเหรอความตายคืออะไรกันแน่แล้วเนี่ยและจิตสำนึกของเจ้านั่นเนี่ยยังอยู่ในสมองนั่นหรือเปล่านี่มันใช่แกใช่ไหมเวก้าพังหลังจากที่ได้เห็นสมองนะครับของดรเวก้าพังที่อยู่ในแท้งหลังจากนั้นนะครับเซนมาคัชมาร์ทไม่รอช้านะครับไปที่แมลงสื่อสารในทันทีเพื่อจะทำลายแต่ปรากฏว่าแมลงสื่อสารนั้นเป็นของปลอมนะครับเซนมาคัสมาร์ทเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็ถึงกับกระวนกระวายอย่างหนักเลยนะครับเป็นเพราะว่าในตอนนี้ไม่สามารถจะหาได้เจอแล้วนะครับสำหรับแมลงสื่อสารในแบบพิเศษเลยเนี่ยที่สามารถแพร่ภาพได้ทั่วโลกที่เวก้าพังสร้างขึ้นมานะครับเพราะในตอนนี้มันยากมากๆเลยที่จะหานะครับเป็นเพราะว่าเวก้าพังนั้นได้ทำการซ่อนเอาไว้โคตรจะดีเลยและหลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทั่วโลกนะครับทุกคนนั้นกำลังรอนะครับข้อความที่เวก้าพังนั้นกำลังส่งมาโดยตัดไปนะครับที่หมู่บ้านไซลับนะครับหมู่บ้านของอูซบนะครับโดยมีคุณหนูคายะแมรี่นะครับหรือเหล่าแบบเด็กแก๊งนะครับของอูซบนั้นกำลังพูดคุยอยู่นะครับว่าเวก้าพังนั้นเนี่ยกำลังจะพูดอะไรนะครับและมันนั้นจะสามารถสร้างผลกระทบนะครับต่อวงการการแพทย์ได้หรือเปล่าฟีเวลว่าสิ่งที่เวก้าพังพูดนั้นจะทำให้วงการการแพทย์นั้นเนี่ยเหมือนเจริญขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณแบบนี้ก็เหมือนเป็นการเมาส์มอยกันนะครับของคนและเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปอีกนะครับที่ประภาคารแหลมแฝดนะครับโดยคุณคอกคัตกับลาบูนทั้งสองนั้นนะครับก็เฝ้ารอเลยนะครับว่าข้อความของเวก้าพังนั้นเนี่ยที่ส่งมาคืออะไรซึ่งจริงแล้วนะครับในตอนนี้เราจะได้เห็นมากมายเลยนะครับก็คือตัดไปแหละครับว่าแต่ละสถานที่นั้นนะครับก็กำลังเฝ้ารอว่าเวก้าพังนั้นจะพูดอะไรนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้และในตอนนี้นะครับเวลาก็สิ้นสุดลงนะครับจึงทำให้ดรเวก้าพังนั้นก็เลยเริ่มประกาศนะครับสิ่งที่ตนเองนั้นจะพูดส่วนเซนต์มาคัสมาร์ทนั้นรีบติดต่อนะครับไปห้าผู้เฒ่าคนอื่นนะครับโดยเขานั้นก็ได้พูดแหละว่าฉันไม่รู้นะว่าเวก้าพังมันจะพูดอะไรแต่มีความเป็นไปได้สูงเลยว่ามันตั้งใจจะแก้แค้นให้กับเหตุการณ์ของนักวิชาการอย่างเจ้าโคเวอร์และเหตุการณ์ที่โอฮาร่า และเหตุการณ์นะครับถูกตัดมาที่ฝั่งของจิวรี่บอนนี่นะครับซึ่งปรากฏว่าซันจินั้นมาถึงได้ทันเวลาพอดีและซันจินั้นนะครับได้เตะเข้าไปที่หน้านะครับของวีนาซิจูโร่อย่างเต็มแรงและเหล่าคนยักษ์คนอื่นนะครับพวกโออิโมะกับคาชินั้นนะครับก็พยายามจับตัววีนาซิจูโร่เอาไว้หลังจากนั้นบอนนี่นะครับได้กลายร่างเป็นร่างอนาคตของตนเองนะครับก็คือร่างใหญ่โตเลยและได้กระทืบนะครับในตัวของห้าผู้เฒ่าอย่างวีนาซิจูโร่และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ดรเวก้าพังนะครับที่กำลังประกาศอยู่นะครับโดยเขานั้นได้ทำการสารภาพบาปครั้งใหญ่ของตัวเองสองประการแต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าบาปเหล่านั้นคืออะไรนะครับคือไม่ได้บอกว่าความผิดของตัวเองนั้นคืออะไรแต่ก็ยอมรับแหละครับว่าเขานั้นทำผิดแบบใหญ่หลวงเลยสองสิ่งนะครับและเขาก็บอกแล้วครับว่าถ้าหากการประกาศให้คนทั้งโลกได้รับรู้กับสิ่งสิ่งนี้นะครับเท่ากับว่าในตอนนี้เขานั้นเนี่ยไม่ถูกจับตัวไปเพื่อทำการสังหารนะครับก็ถูกฆ่านั่นแหละครับเป็นเพราะว่าเขานั้นได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าการออกอากาศครั้งนี้จะสามารถเริ่มต้นขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหัวใจของเขานั้นหยุดเต้นเท่านั้นจึงทำให้นะครับได้เห็นปฏิกิริยาของคนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งกับการเสียชีวิตนะครับของเวก้าพังเราจะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นซีซ่าคลาวหรือว่าจัดนะครับที่อยู่ในจากเจอมาได้รับข่าวนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเจ้าซีซ่าคลาวนั้นนะครับร้องไห้ออกมาโดยบอกแล้วครับว่าเขานั้นทำงานหนักเพื่อโค่นเวก้าพังแต่ทำไมกันและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่นะครับชาบอนดี้นะครับเจ้าดูวาวนั้นนะครับก็รู้สึกงงนะครับว่าทำไมการเวก้าพังถึงได้ตายได้เมื่อข่าวตอนเช้านั้นนะครับยังบอกเลยแหละครับว่าดรเวก้าพังนั้นยังเป็นตัวประกันของกลุ่มหมวกฟางอยู่เลยก็คือ feel เจ้าดูวาวมันมันคิดแหละครับว่าเอ้ยถ้าแบบว่ากลุ่มหมวกฟางจับนะครับเวก้าพังไปเนี่ยเวก้าพังไม่น่าจะถึงตายนะเพราะกลุ่มหมวกฟางเป็นคนดีอะ feeling แบบนั้นส่วนเหตุการณ์ถูกตัดไปที่สำนักงานใหญ่ World Economy Newspaper นะครับเราจะเห็นว่าเจ้ามอร์แกนนั้นโกรธมากๆเลยโดยเจ้ามอร์แกนก็บอกแหละครับว่าถ้าข่าวมันสามารถเผยแพร่ไปได้ทั่วโลกแบบนี้เท่ากับว่าธุรกิจหนังสือพิมพ์ของฉันเนี่ยมันก็เจ๊งนะสิแต่หลังจากนั้นเราจะได้เห็นแหละครับว่าข้อความของเวก้าพังนั้นเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยเวก้าพังก็พูดเลยแหละครับว่าใครก็ตามที่ลงเอยด้วยการฆ่าฉันฉันจะไม่โทษว่าเขานั้นเป็นคนชั่วฉันจะไม่ตราหน้าว่าใครเป็นคนดีหรือคนชั่วเป็นอันขาดเนื่องจากฉันยังไม่เข้าใจเขามากพอว่าทำไมเขาถึงต้องสังหารในตัวของฉันและการถูกตัดไปที่ฝั่งของนามินะครับผู้เฒ่าแซทเทิลนั้นได้ปีนขึ้นมาที่ก้อนเมฆโรบินได้ยินเสียงผู้เฒ่าแซทเทิลนะครับแล้วก็ถึงกับตะลึงแล้วก็ตกใจมากๆเลยเพราะเธอจำเสียงนี้ได้นะครับเพราะเป็นเสียงที่เธอนั้นเคยได้ยินในเหตุการณ์โอฮาร่านะครับในสมัยที่เธอนั้นเป็นเด็กโดยผู้เฒ่าแซทเทิลได้พูดกับโรบินนิโคโรบินผู้หญิงที่อาคาอินุนั้นล้มเหลวในการกวาดล้างไปในตอนนั้นนามิเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับจึงพูดในทันทีทุกคนรีบปกป้องโรบินเร็วบรูคนั้นนะครับจึงทำการตัดขานะครับผู้ท่านแซทเทิลออกไปขาหนึ่งนะครับส่วนอุซปนั้นยิงกระสุนระเบิดโจมตีเข้าใส่นะครับส่วนนามินั้นดึงตัวโรบินออกไปนะครับขณะที่เธอนั้นใช้ซุดนะครับในการสกัดขาของผู้เฒ่าแซทเทิลเอาไว้และชอปเปอร์นั้นนะครับก็ใช้ Guard Point นะครับเพื่อปกป้องทุกคนเอาไว้และการถูกตัดไปนะครับผู้เฒ่าอย่างเซนต์มาคัสมาร์ทนะครับโดยในตอนนี้กำลังคุยนะครับกับห้าผู้เฒ่าคนอื่นนะครับโดยบอกกับสิ่งที่เขาควรทำในตอนนี้โดยผู้เฒ่าเซนต์มาคัสมาร์ทนั้นนะครับก็ได้พูดแหละครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะถ้าฉันเนี่ยทำลายโรงไฟฟ้าที่นี่ทิ้งลงซะผู้เฒ่าเซตเทิลนั้นที่ได้ยินนะครับผู้เฒ่าเซนต์มาคัสมาร์ทพูดถึงกับห้าม อย่าทำเลย พวกเรานั้นไม่สนใจหรอกว่านะครับมันจะจบลงด้วยการตายของทหารเรือรบหรือทหารของเรามากเท่าใดรอบเกาะแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ทีนี้ผู้เฒ่านะครับอย่างท็อปแมนก็เลยพูดสวนขึ้นมา นั่นมันหมายความว่าจะไม่มีใครนั้นสามารถสร้าง Mother Flame ได้อีกยังไงเลยล่ะ มันเป็นสิ่งที่เรานั้นต้องกังวลมากที่สุด และท้ายบทนั้นนะครับก็จะเป็นคำพูดที่น่าตกใจของเวก้าพัง ในขณะที่เรานั้นมองเห็นทะเลพร้อมกับเกาะเอ็กเฮดเล็ก ๆ อยู่ห่างไกล โดยเวก้าพังนั้นก็พูดแหละครับว่า สิ่งที่ฉันจะพูดอาจจะดูไร้สาระ หลายคนอาจจะหัวเราะเยาะในสิ่งที่ฉันพูด แต่ทุกคนมีสิทธิ์จะรู้ก่อนที่ถึงบทสรุปนั้น โลกนี้กำลังจะจมดิ่งลงสู่ท้องทะเลแล้วล่ะ และในหน้าสุดท้ายของบทเราจะเห็นนะครับเป็นภาพพื้นท้องทะเลนั้น มีนางเงือกว่ายน้ำอยู่กับปลาวาฬนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม กับการล่มสลายของโลกเมื่อโลกใบนี้นั้นกำลังจะจมสู่เบื้องท้องทะเลนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับสปอยยาวตอนนี้เดือดสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่ทำให้เราได้รู้เลยแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ